จุดเริ่มต้นของเมืองชานุมาน พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ฉากหลังประวัติศาสตร์ เมื่อสยามต้องเผชิญมหาอำนาจ ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า คือห้วงเวลาที่สยามอยู่ท่ามกลางแรงกดดันจากจักรวรรดินิยมตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศส ที่ขยายอำนาจเข้าครอบครองฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ลาว รัชกาลที่ ห้า จึงจำเป็นต้องจัดระเบียบหัวเมืองชายแดนใหม่ เพื่อรักษาเอกราช และสร้างกำแพงมนุษย์ ค้ำยันพรมแดน แถบแม่น้ำโขงตอนล่าง ที่ปัจจุบันคืออำเภอชานุมาน เคยเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ ของชาวราวภูไทย และชาวข่า ที่อาศัยเกษตรกรรม และหาของป่าดำรงชีพ แต่กลับกลายเป็นพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ เพราะอยู่ตรงข้ามเมืองลาว ที่ฝรั่งเศสกำลังคืบคลานเข้ามายึดครอง ผู้ก่อตั้งและการอพยพหนีภัยฝรั่งเศส เรื่องเล่าของท้องถิ่น กล่าวถึงชาวลาวผู้มีการศึกษาในกรุงเทพ ที่ไม่ต้องการอยู่ใต้อำนาจฝรั่งเศส จึงนำครอบครัวและพวกพ้อง ข้ามแม่น้ำโขง มาปักหลักที่ฝั่งไทย พื้นที่ใหม่ที่เลือกคือบริเวณบ้านท่ายักษ์ขุ ตำนานยักษ์ขุยังเป็นเงาเล่าขาน เพราะเป็นจุดตื้นของแม่น้ำ เดินทางและตั้งถิ่นฐานได้ง่าย รัชกาลที่ ห้า ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการสร้างเมืองใหม่ริมฝั่งโขง จึงโปรดเกล้าให้ตั้งเมืองชานุมาน มณฑลขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง พร้อมแต่งตั้งพระปลัดซ้ายจากเมืองลำเนาหนองปรือ มาเป็นเจ้าเมืองในตำแหน่ง พระผจญจัตุรงค์ การสร้างเมืองใหม่ เมืองชายแดนที่เต็มไปด้วยความหวัง เมืองชานุมานในยุคแรก คล้ายด่านหน้าที่ผสมผสานทั้งความหวังและความหวาดกลัว ชาวบ้านสร้างเรือนด้วยไม้ไผ่และหญ้าคา ขนานไปกับลำน้ำโขง มีการตั้งศาลากลางเมืองและวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ การค้าขายเริ่มคึกคัก จากเรือนสินค้าที่ล่องมาตามโขง ทั้งข้าว ปลาเกลือ และผ้าแพร นอกจากนี้ การตั้งเมืองยังเป็นยุทธศาสตร์เชิงจิตวิทยา แสดงให้ฝรั่งเศสรู้ว่า สยามไม่ได้ทอดทิ้งแผ่นดินฝั่งขวาโขง การมีเมืองหลวงน้อยๆ ริมชายแดน คือสัญลักษณ์แห่งการยืนหยัดของรัฐสยาม บรรยากาศชีวิตชาวบ้าน ระหว่างเส้นแบ่งอำนาจ จินตนาการว่า หากได้ยินเสียงระฆังวัดดังพร้อมกับเสียงกลองยามป้องกันชายแดน ชีวิตชาวชานุมานยุคนั้นก็คงเป็นการอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน ยามเช้า คนหาปลาพายเรือออกสู่แม่น้ำโขง มองไปอีกฝั่ง เห็นหมู่บ้านลาวที่กำลังอยู่ใต้อำนาจใหม่ ยามค่ำ ไฟจากบ้านไม้เล็กๆ ส่องสว่างริมน้ำท่ามกลางเสียงจิ้งหรีด บ่งบอกถึงความพยายามสร้างบ้านเมือง แม้จะใกล้เขตแดนที่ตึงเครียด มิติของชื่อเมือง ชานุมาน และการตีความใหม่ เดิมทีคำว่า ชานุมาน ถูกมองว่ามีความหมายไปในทางบิดเบือน หรือผู้เบี่ยงเบน ซึ่งฟังไม่น่าภาคภูมิใจนัก แต่หากมองจากมุมประวัติศาสตร์ นี่อาจสะท้อนความเป็นบ้านเมืองที่เกิดจากการแปรผันของโชคชะตา จากผู้คนที่หนีภัยการเมือง สู่การสร้างเมืองใหม่ที่ยืนอยู่ได้ด้วยการต่อสู้ ภายหลังจึงถูกปรับเป็นชานุมาน เพื่อให้มีความหมายเชิงบวกว่า ผู้มีความมานะพยายาม เมืองเล็กๆ ริมโขงนี้ คือเกราะเล็กๆ ของสยาม ที่ช่วยปกป้องอธิปไตยในวันที่ยักษ์ใหญ่อย่างฝรั่งเศสกำลังรุกราน การลดฐานะของเมืองชานุมาน เสียงสะท้อนจากชายแดนโขง บริบทการปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ ห้า หลังพศ สองสี่สามห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศการปฏิรูประบบการปกครองหัวเมือง จัดระเบียบใหม่ให้เป็นมณฑลเทศาภิบาล เพื่อตัดอำนาจของเจ้าเมืองท้องถิ่นลง และรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลางให้ทันสมัยแบบตะวันตก การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้กระทบไปทั่วทั้งอีสาน โดยเฉพาะเมืองเล็กๆ อย่างชานุมาน ที่ตั้งอยู่ชายแดนริมโขงตรงข้ามแขวงสะหวันนะเขต และเมืองลาวอื่นๆ จากเมืองชายแดนสู่การถูกลดฐานะ เมืองชานุมานถูกสถาปนาขึ้นราวพศ สองสี่สองสอง เป็นหัวเมืองชายแดนที่มีเจ้าเมืองปกครองดูแล แต่เมื่อถึงยุคปฏิรูป เดิมทีเจ้าเมืองชานุมานมีอำนาจจัดการเรื่องภาษี เกณฑ์แรงงาน และการตัดสินคดีความเอง แต่เมื่อมณฑลอุบลราชธานีถูกตั้งขึ้น เมืองชานุมานก็ถูกบรรจุเป็นเพียงเมืองบริวาร อยู่ภายใต้การกำกับของข้าหลวงมณฑล ไม่ได้ปกครองตนเองโดยตรง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ หก เจ็ด เมืองชานุมานถูกลดฐานะลงอีก กลายเป็นอำเภอเล็กๆ สังกัดจังหวัดอุบลราชธานี ก่อนที่จะถูกปรับเขตอีกหลายครั้ง จนในที่สุดจึงมาอยู่กับจังหวัดอำนาจเจริญอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้
ผลสะเทือนต่อผู้คนและสังคมท้องถิ่น การลดฐานะเมืองทำให้ชีวิตผู้คนชายแดนเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เจ้าเมืองผู้ครองท้องถิ่น สูญเสียอำนาจ ถูกดึงเข้าสู่ระบบข้าราชการส่วนกลาง ชาวบ้านต้องปรับตัวกับระบบใหม่ เช่น การเก็บภาษีแบบสมัยใหม่ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดแทนการตัดสินโดยจารีต เกิดการหดหายของอัตลักษณ์เมือง จากที่เคยเป็นเมืองชายแดนที่มีเกียรติ กลายเป็นเพียงอำเภอที่ชื่อเสียงเงียบลง เรื่องเล่าและบรรยากาศในสายตาชาวบ้าน ชาวบ้านชานุมานเล่าต่อกันมาว่า เมื่อครั้งที่เมืองถูกลดฐานะลง เกิดความรู้สึกโหยหาและเสียดาย เพราะบ้านเมืองที่บรรพบุรุษบุกเบิกมา ต้องยอมสละเกียรติในทางการปกครอง มีเรื่องเล่าว่าเจ้าเมืองเก่าต้องถอดชฎาและเครื่องยศออก ส่งคืนให้กับทางการ แล้วกลับมาใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดา เป็นภาพที่สะเทือนใจชาวเมืองอย่างยิ่ง แม้ถูกลดฐานะ แต่ชาวบ้านยังคงสืบสานพิธีกรรม ความเชื่อ และตำนานที่ผูกพันกับแม่น้ำโขง เช่น ความศรัทธาต่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ และการบูชาพญานาค ความหมายทางประวัติศาสตร์ การลดฐานะของเมืองชานุมานไม่ใช่แค่เรื่องการปกครอง แต่สะท้อนคลื่นความเปลี่ยนแปลงที่ปะทะเข้ากับชายแดนโขง เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากบ้านเมืองแบบดั้งเดิม สู่รัฐชาติสมัยใหม่ เป็นเรื่องราวที่บอกเราว่า แม้จะถูกลดฐานะในเชิงการปกครอง แต่ชานุมานยังคงรักษาความสำคัญในฐานะเมืองชายแดน ที่เป็นประตูเชื่อมโยงไทยลาวมาตลอด
โครงร่างภาพคู่เปรียบเทียบ โบราณ versus ปัจจุบัน กำเนิดเมือง โบราณ ภาพสมัยตั้งเมืองพศ สองสี่สองสอง บ้านเรือนใต้ถุนสูงริมโขง หอธง และเจ้าเมืองในเครื่องยศพื้นเมือง ปัจจุบัน ที่ว่าการอำเภอชานุมานสมัยใหม่ พร้อมป้ายชื่อชัดเจน ถนนลาดยาง และรถยนต์จอด แม่น้ำโขง โบราณ ลำน้ำโขงกว้างใหญ่ มีเรือไม้ขุด ชาวบ้านพายข้ามไปฝั่งลาว บรรยากาศสงบ ปัจจุบัน แม่น้ำโขงที่เดิม แต่มีเรือยนต์ ศาลาพักริมฝั่ง วิถีท่องเที่ยวและชุมชนสมัยใหม่ การปกครอง โบราณ เจ้าเมืองนั่งฟังความพิพากษาตามจารีต ใต้ศาลาไม้ไผ่ มีขุนนางพื้นเมืองยืนล้อม ปัจจุบัน ห้องทำงานข้าราชการในที่ว่าการอำเภอ มีโต๊ะประชุม แผนที่และเอกสารสมัยใหม่
ชีวิตชาวบ้าน โบราณ ตลาดพื้นบ้าน ชาวบ้านใส่ผ้าขาวม้า หญิงนุ่งซิ่น ขายปลาจากโขงและข้าวเปลือก ปัจจุบัน ตลาดสดที่มีอาคารถาวร พ่อค้าแม่ค้าขายของหลากหลาย มีมอเตอร์ไซค์และโทรศัพท์มือถือ พิธีกรรมและความเชื่อ โบราณ ชาวบ้านริมโขงทำพิธีบวงสรวงพญานาค จุดธูปเทียนกลางลานดิน ปัจจุบัน งานบุญบั้งไฟหรือประเพณีบูชาพญานาค มีเวที แสงไฟ และคนหนุ่มสาวร่วมสมัย อัตลักษณ์เมือง โบราณ ตราประทับเมืองและเครื่องยศเจ้าเมือง ถูกส่งมอบคืน ราวกับสัญลักษณ์การลดฐานะ ปัจจุบัน ป้าย อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ตั้งเด่นริมถนนใหญ่ เป็นสัญลักษณ์ใหม่ของเมือง สะพานเชื่อมกาลเวลา โบราณ ภาพเส้นทางดินเลียบโขง ม้าหรือเกวียนเป็นพาหนะหลัก ปัจจุบัน ถนนลาดยางคดเคี้ยวตามแม่น้ำ มีรถยนต์และเสาไฟฟ้าเรียงราย
วิกฤตการณ์และการลดขนาดประชากรเมืองชานุมาน ฉากหลังของความเปลี่ยนแปลง ในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ ห้า ถึงรัชกาลที่ เจ็ด ราวปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เมืองชานุมานต้องเผชิญวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ การจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาลทำให้ชานุมานถูกลดฐานะจากเมืองชายแดนมีเจ้าเมืองปกครอง ลงมาเป็นเพียงอำเภอเล็กๆ ความสำคัญทางการทหารและเศรษฐกิจลดลง เมื่อเส้นทางการค้าทางบก เริ่มมีบทบาทมากกว่าเส้นทางน้ำ ชาวบ้านบางส่วนไม่สามารถปรับตัวกับระบบใหม่ได้ จึงอพยพข้ามฝั่งโขงไปยังลาว หรือย้ายถิ่นฐานไปยังเมืองใหญ่ที่มีโอกาสมากกว่า ปัจจัยที่กระทบประชากรอย่างรุนแรง การลดจำนวนประชากรในชานุมานไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่สะสมจากหลายปัจจัย การกวาดต้อนผู้คนในอดีต ก่อนสมัยปฏิรูป การศึกระหว่างสยามกับเวียงจันทน์และต่อมากับฝรั่งเศส ทำให้มีการกวาดต้อนผู้คนจำนวนมาก ชาวบ้านหลายกลุ่มถูกย้ายถิ่นฐานไปยังเมืองอื่น โรคระบาดและสุขอนามัย การระบาดของไข้จับสั่น หรือมาลาเรีย และอหิวาตกโรค ที่ลุกลามตามลุ่มน้ำโขงในช่วงปลายรัชกาลที่ ห้า ถึง หก ส่งผลให้ชุมชนริมโขงบางแห่งแทบจะร้าง การเก็บภาษีเงินตราและแรงงานแบบใหม่ สร้างความกดดัน คนหนุ่มสาวจำนวนหนึ่งจึงเลือกออกไปทำงานไกลบ้าน เช่นไปหากินที่อุบล ร้อยเอ็ด หรือข้ามฝั่งไปทำไร่ที่ลาว ผลสะเทือนจากวิกฤตการเมืองอินโดจีน หลังฝรั่งเศสเข้าครอบครองลาวในพศ สองสี่สามหก ความสัมพันธ์สองฝั่งโขงเปลี่ยนไป การค้าถูกควบคุมอย่างเข้มงวด ทำให้ชุมชนที่เคยค้าขายกับฝั่งลาวซบเซาและสูญเสียรายได้ บรรยากาศที่ชาวบ้านเล่าต่อกันมา เรื่องเล่าชาวบ้านสะท้อนความทรงจำเกี่ยวกับวิกฤตเหล่านี้ เช่น มีหมู่บ้านริมโขงที่เคยคึกคัก กลับเหลือเพียงบ้านร้าง เพราะชาวบ้านล้มตายด้วยไข้จับสั่น ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานว่า บางปีเสียงกลองศพดังทุกวัน เป็นสัญลักษณ์ความโหดร้ายของโรคระบาด หลายครอบครัวต้องพากันโยกย้ายทิ้งบ้านเกิด เหลือเพียงร่องรอยวัดร้าง และศาลาไม้กลางป่า การปรับตัวและการฟื้นตัว แม้จะผ่านวิกฤตหนัก แต่ชานุมานยังคงรักษาแก่นวิญญาณเมืองเอาไว้ได้ ชาวบ้านที่เหลือสรอด รวมตัวกันสร้างวัดใหม่ เป็นศูนย์รวมใจเพื่อไม่ให้ชุมชนสลาย การหันไปพึ่งพาแม่น้ำโขง ในการหาปลาและค้าขายข้ามฝั่ง แม้จะถูกกีดกันก็ยังลักลอบทำ ตำนานความเชื่อเช่น พญานาคแห่งลุ่มน้ำโขง ถูกนำมาเป็นกำลังใจว่าบ้านเมืองยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ความหมายในประวัติศาสตร์ การลดจำนวนประชากรในชานุมาน เป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนฐานรัฐชายแดน จากเมืองชายแดนที่เคยคึกคัก กลายเป็นอำเภอเล็กๆ ที่บางช่วงแทบจะถูกลืม แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่คือพลังการปรับตัวของผู้คนริมโขง ที่ยังยืนหยัดสืบทอดวัฒนธรรม ภาษา และความเชื่อมาจนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้เมื่อมองไปยังบ้านร้าง วัดร้าง หรือเส้นทางเกวียนเก่าๆ ก็ยังได้ยินเสียงสะท้อนจากวิกฤต ที่ทำให้ชานุมานเล็กลง แต่ไม่เคยหายไป
การยกฐานะเมืองชานุมานกลับกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ บริบททางประวัติศาสตร์ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง และยุคหลังเอกราชของอินโดจีน รัฐบาลไทยกลางมีนโยบายฟื้นฟู เมืองชายแดน และอำเภอสำคัญ เพื่อกระชับอำนาจรัฐและสร้างความมั่นคงชายแดน เมืองชานุมาน ซึ่งเคยถูกลดฐานะลงในสมัยรัชกาลที่ ห้า ถึง เจ็ด เริ่มกลับมาได้รับความสำคัญทางการปกครอง สาเหตุสำคัญมาจากการเติบโตของชุมชนริมโขง การเพิ่มขึ้นของประชากร และความจำเป็นเชิงยุทธศาสตร์ริมชายแดน การยกฐานะและผลกระทบ สำนักงานอำเภอและการปกครอง อำเภอชานุมาน ได้รับการยกระดับอย่างเป็นทางการ มีข้าราชการประจำ ส่งเสริมการจัดเก็บภาษีและบริการสาธารณะ
สัญลักษณ์ความภูมิใจ การติดตั้งป้ายอำเภอ ขยายที่ว่าการอำเภอ และการสร้างสถานที่ราชการสมัยใหม่ เป็นการประกาศความมั่นคงและความรุ่งเรืองของเมือง ผลกระทบต่อผู้คน ชาวบ้านได้รับโอกาสในการเข้าถึงบริการสาธารณะมากขึ้น เช่น โรงเรียน ตลาด และระบบสาธารณสุข การฟื้นฟูวิถีชีวิตชายแดน การค้าขายกับฝั่งลาวเริ่มกลับมาคึกคัก หลังสงครามโลกชะลอการเดินทางข้ามชายแดน เรื่องเล่าและบรรยากาศของชาวบ้าน ชาวบ้านเล่าว่า การกลับมาของอำนาจเมืองทำให้เกิดความรู้สึกภูมิใจและปลอดภัย หลังจากที่เมืองเคยเงียบเหงา และสูญเสียประชากร พิธีเปิดสำนักงานอำเภอเป็นงานใหญ่ มีการเชิญผู้เฒ่า ผู้มีเกียรติ และชาวบ้านมาร่วมชม ความทรงจำของผู้สูงอายุเล่าว่า ครั้งนี้เมืองเราไม่ใช่เพียงอำเภอเล็กๆ อีกต่อไป แต่เป็นหัวใจของชายแดนที่ยังมีชีวิต การปรับตัวและโอกาสใหม่ การศึกษาและตลาดแรงงาน โรงเรียนและตลาดใหม่ช่วยดึงคนหนุ่มสาวกลับมาอาศัย โครงสร้างพื้นฐาน ถนน ถนนเลียบโขง และสะพานเชื่อมทำให้การค้าข้ามฝั่งสะดวกขึ้น การฟื้นฟูศาสนาและวัฒนธรรม วัดและพิธีกรรมที่เคยซบเซา กลับมีชีวิตชีวา ชาวบ้านสืบทอดประเพณีเหมือนที่เคยมีมาเหมือนเดิม ความหมายทางประวัติศาสตร์ การยกฐานะเมืองชานุมานกลับเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูอัตลักษณ์เมืองชายแดน หลังจากเคยถูกลดฐานะและสูญเสียประชากร ความต่อเนื่องและความปรับตัว เมืองชายแดนสามารถปรับตัวเข้ากับระบบรัฐสมัยใหม่ และยังรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรม สะท้อนยุคกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ไทยกำลังสร้างความมั่นคงชายแดน และรวมอำนาจสู่ส่วนกลาง โดยไม่ละทิ้งรากฐานประวัติศาสตร์
ความเปลี่ยนแปลงเขตการปกครอง ชานุมาน หลังพศ สองห้าศูนย์ศูนย์ บริบททางประวัติศาสตร์ หลังพศ สองห้าศูนย์ศูนย์ ประเทศไทยเข้าสู่ยุคพัฒนาและรวมศูนย์อำนาจบริหาร มีการปรับปรุงและจัดตั้งเขตการปกครองใหม่ทั่วประเทศ ชานุมานได้รับการปรับเขตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริการสาธารณะ การเก็บภาษี และความมั่นคงชายแดน ข้อมูลประชากรและการจัดทำแผนที่อย่างเป็นระบบทำให้เขตอำเภอชัดเจนขึ้น การเปลี่ยนแปลงเชิงภูมิศาสตร์และการปกครอง บางตำบลถูกย้ายหรือรวมเข้ากับอำเภอใกล้เคียง เพื่อความสะดวกในการบริหาร การจัดตั้งโรงพยาบาล อบต และหน่วยงานสาธารณะเพิ่มขึ้นตามพื้นที่ใหม่ การวางเส้นทางถนนและสะพานเชื่อมกับอำเภออื่น ช่วยลดความห่างไกล ทำให้การปกครองคล่องตัว และประชาชนเข้าถึงบริการรัฐได้ดีขึ้น ผลกระทบต่อชุมชนและวิถีชีวิต ชาวบ้านต้องปรับตัวกับเขตการปกครองใหม่ เช่น การย้ายสำนักงานขออนุญาต การเปลี่ยนแปลงภูมิลำเนา ตลาดและชุมชนเก่าบางส่วนย้ายเข้ามาใกล้ศูนย์กลางอำเภอ ทำให้เกิดเมืองใหม่เล็กๆ ริมถนนหลัก การศึกษาและสาธารณสุขที่เข้าถึงง่าย ขึ้นส่งผลให้เด็กและเยาวชนมีโอกาสมากขึ้น และลดการอพยพไปเมืองใหญ่ เรื่องเล่าและบรรยากาศของชาวบ้าน ชาวบ้านที่อาศัยอยู่หลายชั่วอายุคน เล่าว่า การเปลี่ยนแปลงเขตทำให้บางครอบครัวต้องเดินทางไกลกว่าเดิม เพื่อทำธุรกรรมราชการ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ความสะดวกในการเข้าถึงโรงพยาบาลและโรงเรียน ก็สร้างความปลอดภัยและโอกาสให้ชุมชน มีเรื่องเล่าชาวบ้านว่า ตำบลบางแห่งมีตำนานเรื่องราวเก่าที่เชื่อมโยงกับประวัติชานุมาน แม้เขตการปกครองจะเปลี่ยน แต่ความเชื่อและวิถีชีวิตยังคงอยู่ ความหมายทางประวัติศาสตร์ การปรับเขตการปกครอง สะท้อนการรวมศูนย์อำนาจ และการพัฒนาเชิงโครงสร้างของรัฐไทยในยุคหลังพศ สองพันห้าร้อย ชานุมานยังคงรักษาอัตลักษณ์ชายแดน พร้อมปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ เป็นตัวอย่างของความต่อเนื่องและการเปลี่ยนแปลงของเมืองชายแดนไทย ที่ยังคงเชื่อมโยงแม่น้ำโขง วัฒนธรรม และความเชื่อดั้งเดิม
ความสำคัญและคุณค่าท้องถิ่นของชานุมาน ทำเลที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ ชานุมานตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ทำให้เป็นเมืองชายแดนสำคัญ มีความสำคัญทางการค้าและขนส่งทางน้ำตั้งแต่ยุคโบราณ ทำเลนี้ช่วยให้เมืองเป็นจุดเชื่อมระหว่างวัฒนธรรมไทยลาว และเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้า ความสำคัญทางเศรษฐกิจ แม่น้ำโขงเป็นแหล่งประมงและเกษตรกรรมสำคัญสำหรับชาวบ้าน ตลาดริมน้ำสะท้อนความเจริญรุ่งเรืองของชุมชน ทั้งข้าวปลาและสินค้าหัตถกรรม การคมนาคมทางน้ำทำให้ชานุมานมีบทบาทในการกระจายสินค้าและทรัพยากรสู่ชุมชนใกล้เคียง ความสำคัญทางวัฒนธรรม ชานุมานเป็นแหล่งรวมพิธีกรรมท้องถิ่นและประเพณีริมโขง วัดและศาสนสถานเป็นศูนย์กลางวิถีชีวิตและความเชื่อของชุมชน งานประเพณีต่างๆ สร้างความผูกพันชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่น ความสำคัญทางสังคมและการเมือง เคยเป็นศูนย์กลางการปกครองของอำเภอ แม้จะลดฐานะลงบ้างในอดีต ทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมระหว่างรัฐกับชุมชนชายแดน
การฟื้นฟูเมืองและยกฐานะช่วยให้ชุมชนเข้าถึงบริการสาธารณะ และสร้างความมั่นคงทางสังคม ความสำคัญทางสิ่งแวดล้อม แม่น้ำโขงและป่าริมฝั่งเป็นแหล่งความหลากหลายทางชีวภาพ วัฒนธรรมการประมงและเกษตรกรรมแบบยั่งยืน สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นในการใช้ทรัพยากรอย่างสมดุล การอนุรักษ์พื้นที่ริมแม่น้ำเป็นการรักษามรดกธรรมชาติและวัฒนธรรมร่วมกัน เรื่องเล่าและบรรยากาศของชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าแม่น้ำโขงเป็นหัวใจของชีวิตประจำวัน ทั้งประมง การสัญจร และพิธีกรรม ตลาดริมน้ำและงานประเพณีเป็นพื้นที่สืบสานวิถีชีวิตและภูมิปัญญาชุมชน ความเชื่อและตำนานทำให้เมืองยังคงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์เฉพาะตัว
สรุปภาพรวมชานุมานและแม่น้ำโขง การเริ่มต้นและทำเลเชิงยุทธศาสตร์ ชานุมานถือกำเนิดขึ้นริมแม่น้ำโขงตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่ ห้า พศ สองสี่สองสอง ทำเลนี้มีความสำคัญทั้งทางการค้า การสัญจร และการป้องกันชายแดน แม่น้ำโขงเชื่อมโยงเมืองชานุมานกับชุมชนลุ่มน้ำโขงอื่น ๆ ทั้งในไทยและลาว การเปลี่ยนแปลงเชิงการปกครอง ชานุมานมีการขึ้นลงฐานะอำเภอตามการปฏิรูปการปกครองและเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ แม้มีช่วงวิกฤตการณ์และการลดประชากร ชุมชนยังคงรักษาวิถีชีวิตและวัฒนธรรมริมน้ำ การยกฐานะกลับในกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ สร้างความมั่นคงและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจและวิถีชีวิตริมน้ำ การประมงและการเกษตรยังคงเป็นรากฐานของชุมชน ตลาดริมน้ำสะท้อนความหลากหลายของสินค้าและภูมิปัญญาท้องถิ่น การคมนาคมทางน้ำและกิจกรรมประจำวันเชื่อมโยงชานุมานกับเครือข่ายลุ่มน้ำโขง วัฒนธรรมและพิธีกรรม ชานุมานเป็นแหล่งรวมพิธีกรรมท้องถิ่นและประเพณีริมน้ำ เช่น บุญบั้งไฟ แข่งเรือ วัดและศาสนสถานทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางวิถีชีวิตและความเชื่อ งานประเพณีและเรื่องเล่าชาวบ้าน สร้างความผูกพันระหว่างชุมชนกับแม่น้ำ สิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน แม่น้ำโขงและป่าริมฝั่ง เป็นแหล่งความหลากหลายทางชีวภาพ การประมงและการเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นในการใช้ทรัพยากรอย่างสมดุล การอนุรักษ์แม่น้ำและสิ่งแวดล้อม เชื่อมโยงทั้งวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของชุมชน บริบทสากล แม่น้ำโขงมีบทบาทเชื่อมโยงลุ่มน้ำโขงทั้งภูมิภาค และสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าและวัฒนธรรมข้ามประเทศ การจัดการลุ่มน้ำเป็นปัญหาสำคัญระดับสากล ทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและการพัฒนา ชานุมานเป็นตัวอย่างของชุมชนชายแดนที่ปรับตัวและรักษาอัตลักษณ์ท้องถิ่น ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก เรื่องเล่าและแรงบันดาลใจ ชาวบ้านเล่าถึงแม่น้ำโขงว่าเป็นหัวใจของชีวิตและวัฒนธรรม ตลาด ริมน้ำ วัด และเทศกาล ถ่ายทอดภูมิปัญญาและความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ เรื่องราวของชานุมาน สะท้อนทั้งความอดทน ปรับตัว และผูกพันกับธรรมชาติ